บทตอนใต้แสงธรรมที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย
เรื่องราววันนี้ เป็นเรื่องของคนที่ทำดีอย่างสุดใจ แต่กลับต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เพราะสุดท้ายกลับโดนด่าแทน หลายคน ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ หวังเพียงให้ความดีนั้นได้รับการตอบแทนด้วยความรัก ความเข้าใจ และรอยยิ้มจากคนรอบข้าง แต่ชีวิต ไม่ง่ายแบบนั้นเสมอไป เคยไหม ทำดีแทบตาย แต่กลับไม่มีใครเห็นค่า บางครั้งถูกตำหนิ บางครั้งถูกเข้าใจผิด บางครั้งโดนด่าแทนคนอื่น ความรู้สึกนั้นเหมือนแรงที่เราใส่ลงไป กลายเป็นเพียงฝุ่นปลิว ที่ลมพัดหายไปอย่างไร้ร่องรอย มันทำให้ใจเหนื่อย และท้อแท้ จนอยากถอย เลิกทำดีไปเลย ความจริง โลกนี้ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป หลายครั้งที่ผู้ตั้งใจทำดี กลับต้องรับผิด แทนความผิดของคนอื่น และยิ่งหนัก เมื่อเรื่องที่เราไม่เกี่ยวข้อง กลับกลายเป็นข้อกล่าวหา ไม่มีใครยอมรับผิด หรือยอมรับความจริง มันเจ็บปวด ที่คนรอบข้างไม่เชื่อใจเรา และบางครั้ง เรากลายเป็นแพะรับบาปโดยไม่รู้ตัว ในที่ทำงานหรือในครอบครัว ความจริงถูกบิดเบือนไป จนเราเสียชื่อเสียง สิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่แค่คำด่า แต่คือการถูกตัดสิน ทั้งที่ไม่ได้ทำผิด การที่ไม่มีใครลุกขึ้นปกป้องความจริง แม้จะพยายามอธิบาย แต่เหมือนไม่มีใครฟัง เหมือนยืนอยู่คนเดียว ในสนามรบที่ไม่มีใครเห็น แต่เรื่องนี้ไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง ธรรมะสอนว่าทุกข์ที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งไม่ถาวร เหมือนน้ำในลำธาร ที่ไหลผ่านไปเรื่อยๆ แม้จะเจ็บปวดเพียงใด ทุกข์นั้นก็จะผ่านไป ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราอย่างถาวร สิ่งที่ควรยึดมั่น คือใจของเราเอง ใจที่สงบ มั่นคง ไม่หวั่นไหวตามคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น การทำดีไม่จำเป็นต้องได้รับคำชม หรือการยอมรับเสมอไป แต่ทำดีเพื่อรักษาความดีในใจ เพราะความดีนั้นเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุด แม้บางครั้งรู้สึกเหนื่อยแทบหมดแรง และสุดท้ายยังโดนด่าแทนคนอื่น แต่ถ้าใจยังดี นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง จงฝึกใจให้เข้มแข็ง อย่าให้ความโกรธ หรือความเจ็บปวดทำลายใจดีนี้ ปล่อยวาง และเปิดใจรับความสงบที่แท้จริง อย่าลืมว่า ยังมีคนที่เห็นใจและเข้าใจอยู่เสมอ แม้อาจไม่ได้แสดงออกให้เห็นทุกครั้ง แต่ความจริงในใจของเขายังคงอยู่ การถูกเข้าใจผิด ไม่ได้แปลว่าไร้ค่า แต่เป็นบททดสอบใจที่ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้น ธรรมะสอนว่ากรรมดี กรรมชั่ว ย่อมส่งผลตามเวลา แม้ตอนนี้ความจริงจะถูกบิดเบือน แต่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่แท้จริง ใจที่สงบและมั่นคง คือชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่คำพูดของคนที่ไม่เข้าใจ ในวันที่รู้สึกท้อแท้ อย่าลืมหายใจลึกๆ และเตือนใจตัวเองว่าทำดีที่สุดแล้ว ทุกความเจ็บปวดมีบทเรียน ทุกความผิดหวังสอนให้เติบโต และเราไม่ได้เดินทางนี้เพียงลำพัง มีคนที่รักและเข้าใจอยู่เสมอ ชีวิตคือการเดินทางไกล การทำดีไม่ใช่เพียงการกระทำภายนอก แต่คือการดูแลใจของตัวเองให้สะอาด บริสุทธิ์ ไม่ผูกพันกับคำวิจารณ์ หรือเสียงนินทา เมื่อโดนกล่าวหาโดยไม่มีความจริง และไม่มีใครยอมรับผิดคำตอบไม่ได้อยู่ที่การโต้เถียง แต่คือการทำใจให้สงบ การเถียงกับคนที่ไม่อยากเข้าใจ ก็เหมือนการเทน้ำใส่ถ้วยที่คว่ำอยู่ ยิ่งทำก็ยิ่งเสียแรงและเสียใจ ถ้ามองลึกลงไป เราจะพบว่าความจริงนั้นอยู่ในใจเราเอง ทุกครั้งที่ทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ จงเชื่อมั่นว่า ความดีนั้นไม่เคยสูญเปล่า แม้ไม่มีใครเห็นหรือเอ่ยคำชื่นชม เพราะใจที่สงบคือความสุขที่แท้จริง และความดีในใจนั้นจะสะท้อนออกมาในเวลาที่เหมาะสม บางทีในวันที่เราไม่คาดคิด คนที่เคยเข้าใจผิด อาจเปิดใจและเห็นความจริงด้วยตาของเขาเอง แล้วคำด่าทั้งหลาย จะกลายเป็นเพียงบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้น ธรรมะสอนว่า ความอดทน คือกุญแจสำคัญของความสุข ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นอิสระจากความทุกข์ เพราะคนที่อดทนได้ จะไม่ถูกคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นทำร้ายใจได้ง่ายๆ เมื่อใดที่รู้สึกเหนื่อย ให้หยุดพัก สูดลมหายใจลึกๆ แล้วกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง จงเชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อในพลังของกรรมดีที่เราสะสมไว้ อย่าให้คำพูดของใครมาทำลายความดีที่อยู่ในใจเราทำดีไม่ใช่เพื่อคำชม แต่เพื่อรักษาความดีในใจ อย่ายึดติดกับคำพูดหรือความเห็นของคนอื่นที่ทำร้ายใจ ความจริงและความดีจะปรากฏในเวลาที่เหมาะสม จงเข้มแข็งและสงบในใจ เพราะนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง ให้กำลังใจตัวเองและเชื่อมั่นว่า คนที่เข้าใจยังมีอยู่เสมอ ขอให้ทุกหัวใจ เข้มแข็ง และพบแต่ความสงบที่แท้จริง
สาธุ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยกัน บทตอนใต้แสงธรรม ยังมีเรื่องราวรอคุณอยู่ กดติดตามเพื่อรับฟังต่อ ธรรมะที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย